โอเค ก็สวัสดีน้องทุกคนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการเฉลยข้อสอบคณิตสามัญปี 64 นะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่ามีซุ้มเกมแห่งหนึ่งนะครับ คือมีการจับสลากเนาะ โดยที่ว่ากล่องใบหนึ่งนะครับ จะมีสลากอยู่ 9 ใบ นะ ซึ่ง 9 ใบนี้ก็มีหมายเลข 1 2 3 ถึง 9 นั่นแหละ กำกับไว้นะครับ ใบละ 1 หมายเลขไม่ซ้ำกัน ก็คือไม่มีหมายเลขไหนที่ซ้ำกันเลยนะครับ แล้วก็กฎกติกาของการเล่นเกมนี้นะ คือการเล่นแต่ละครั้งเนี่ย ผู้เล่นหรือคนเล่นเนี่ยต้องจ่ายเงิน 90 บาทก่อนนะครับ คือจ่ายเงินก่อนแล้วค่อยเล่น ซึ่งพอจ่ายเงิน 90 บาทปุ๊บ ก็จะได้ทำการจับสลากพร้อมกัน 2 ใบ โอเคไหม พอเราหยิบมา 2 ใบปุ๊บ ถ้าผลคูณของ 2 ใบเนี้ย เป็นเลขคู่ เช่น น้องจับได้เลข 2 กับเลข 4 2 คูณ 4 ได้ 8 คือถ้าคูณกันเป็นเลขคู่นะ คนเล่นอ่ะได้เงิน 180 บาท แต่ถ้าผลคูณนะครับออกมาเป็นเลขคี่ เช่น น้องจับได้เลข 1 กับเลข 3 1 กับ 3 คูณกันได้ 3 3 เป็นเลขคี่ คนเล่นจะ ไม่ได้เงินรางวัลใดๆเลย โดยที่ว่าอย่าลืมนะ เราต้องเสียเงินจ่ายเงินไปก่อน 90 บาทนะครับ คือถ้าเลขคู่ก็ได้เงิน 180 บาท เลขคี่ก็ ไม่ได้รับเงินรางวัลใดๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยโจทย์ถามว่า ในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยข้อสรุปใดที่ถูกต้อง ขั้นแรกนะครับ การที่น้องเจอโจทย์ลักษณะนี้น้องต้องรู้เองครับว่า เราต้องใช้เรื่องคำว่าค่าคาดหมายมาเกี่ยวข้องครับโอเคไหม ใครที่ไม่รู้ว่าต้องใช้อย่างนี้ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นโจทย์ในหนึ่งในโจทย์ที่แบบคลาสสิกหรือโจทย์เรียกว่าเจอบ่อยมากในเรื่องของในบทของการแจกแจงความน่าจะเป็นโอเคไหมครับซึ่งบทเนี้ยมันคือคนละบทกับความน่าจะเป็นนะ ความน่าจะเป็นกับการแจกแจงความน่าเป็นเนี่ยคนละบทกันนะครับซึ่งการแจกแจงความน่าเป็นเนี่ยโจทย์จะเป็นในแนวนี้มากกว่านะ ถ้าเกิดน้องที่ไปดูคลิปนี้แล้วยังไม่เคยเรียนบทการแจกแจงความน่าเป็นเนี่ยน้องจดเฉลยไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวตอนที่น้องเรียนบทนั้นแล้วน้องกลับมาทบทวนน้องจะเก็ตมากขึ้นเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่เริ่มเลยนะครับคือโจทย์ลักษณะนี้นะการที่เราจะดูข้อสรุปของการเล่นเกมใดๆก็ตามเนี่ยเราจะหาค่าคาดหมายนะครับโดยที่ว่า ค่าคาดหมายเนี่ยสูตรคืออะไรครับ ค่าคาดหมายนะสูตรคือนะครับ ค่าคาดหมายนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า expected value นะครับ expected value นะ คือใช้ตัว mu x นะในหนังสือกระทรวงใช้ตัว mu x ถ้าในมหาลัยบางทีใช้ตัว e แล้ววงเล็บ x นี้ก็ได้แล้วแต่สถานที่เนาะเดี๋ยวตอนน้องเข้าเรียนปี1อะไรเงี้ยถ้าน้องได้เรียนบทเนี้ยก็ใช้ตัว ex หรือบางที่ก็ใช้ mu x แล้วแต่นะครับแต่ว่าความหมายเหมือนกันนะครับ สูตรของค่าคาดหมายนะครับมันคือซิกมาน้อง xi คูณกับ p คือความน่าเป็นที่ ตัวแปรสุ่ม x จะเท่า xi โอเคปะ โดยที่อันเนี้ยก็คือเหมือนเดิม i ตั้งแต่1ถึง n นั่นแหละ ข้อนี้ มีเรียกว่ามี2กรณีแล้วกัน โดยที่ว่ากรณีแรกคือผลคูณเป็นเลขคู่ กรณีที่2ผลคูณเป็นเลขคี่ เพราะงั้นพี่ขอเขียนอย่างนี้ครับ ขอเขียนว่าข้อนี้นะ มันก็คือเรียกว่า x 1คูณกับ p x เท่ากับ x 1เห็นปะ แล้วก็บวกกับ x 2คูณกับ p วงเล็บ x เท่า x 2เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ ไอ้เจ้า x ใหญ่ x เล็กน้อง ถ้าน้องยังงงๆไม่เคยเรียนมาก่อนไม่เป็นไรนะน้องจดไปก่อนไม่ต้องซีเรียสนะครับ คือแก่นสำคัญมันไม่อยู่ที่ตัวแปรอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวน้องแทนค่าให้เป็นอะไรให้เป็นก็โอเคแล้วนะครับ คืออย่างนี้ที่ข้อนี้มีแค่ x 1 x 2เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีแค่2เหตุการณ์ย่อยคือผลคูณเป็นเลขคู่ หรือผลคูณเป็นเลขคี่นั่นเองนะครับ โดยที่ว่านะ ถ้าเกิดว่าพี่ให้อันเนี้ย แทนความน่าเป็นแรกคือ ผลคูณเป็นเลขคู่นะ ผลคูณเป็นเลขคู่นะครับ อันเนี้ย x 1ของพี่เนี่ยมันคือเหมือนผลลัพธ์ของมันซึ่งคือ180ความหมายคือ ถ้าแต้มออกมาเป็นเลขคู่ไอ้โทษทีถ้าผลคูณสลากออกมาเป็นเลขคู่เนี่ยคนเล่นจะได้180บาท เราก็เลยทำการเอา180ไปคูณอันนี้คือสูตรของมันเฉยๆนะครับนะแล้วก็บวกกับนะครับ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ที่2ก็คือความน่าเป็นที่ผลคูณเป็นเลขอะไรครับ ผลคูณเป็นเลขคี่เนาะเลขคี่นะครับ ก็ จะไม่ได้เงินเลยคือถ้าได้0ครับ x 2เป็น0 x 1เป็น180อันนี้น้องต้องรู้เองนะครับแต่ย้ำอีกรอบนะน้องที่ไม่เคยเรียนบทนี้มาก่อนอาจจะงงๆสูตรนี้ซึ่งไม่เป็นไรนะค่อยๆค่อยๆจดเฉลยไปแล้วก็ค่อยๆฟังไปทีละ step จะได้ค่อยๆ get ในเรื่องนี้ซึ่งไม่ยากเลยย้ำว่าไม่ยากเลยบทนี้มันชื่อบทว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นแต่ว่าบทนี้ง่ายกว่าบทความน่าจะเป็นแบบหลายสิบหลายร้อยเท่ามากเลยนะครับแต่ว่าข่าวดีก็คือว่ายิ่งข้อสอบแนวใหม่ยุคใหม่เนี่ย ความน่าเป็นก็ไม่ได้ออกยากเหมือนสมัยก่อนแล้วกลายเป็นว่าทุกบทตอนนี้ ค่อนข้างง่ายเลยถ้าฝึกฝนมานะค่อนข้างง่ายแทบทุกบทเลยไม่ได้บทไหนยากเป็นพิเศษนะครับและเป็นข่าวดีของน้องๆยุคนี้นะครับคืออย่างนี้ ขั้นแรกก่อนน้องเห็นว่า0คูณอะไรก็ได้อะไรครับ0คูณอะไรก็ได้0แสดงว่าตรงนี้ข้อนี้นะถ้าน้องตั้งสติดีๆนะน้องไม่ต้องไปหาตรงนี้เลยครับเพราะว่าเป็น0อยู่แล้วน้องไปหาแค่ผลคูณเป็นเลขคู่ทุกอย่างก็จบลง เห็นปะ ทีนี้ครับอ่ะเรามาแอบทดกันก่อนนะ อันนี้คือค่าคาดหมายนะครับ เราแอบทดก่อนนะอันนี้ ค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x นะครับแล้วก็พี่แอบทดนิดนึงนะ คือพี่ขอมาหานี้ก่อนครับ ความน่าจะเป็นที่ ผลคูณเนาะผลคูณ เป็นเลขคู่ครับ แน่นอนครับมันก็ต้องเป็น ne ส่วน ns ถูกไหมครับน้องความน่าเป็น ne ส่วน ns ทีนี้อย่างที่พี่บอก เรื่องความน่าเป็นนะ ถ้าน้องหา NS ไม่ได้น้องข้ามไปเลยโอเคไหมเพราะขนาด NS ถ้าน้องยังหาไม่ได้นะ มีโอกาสสูงมากที่ NE น้องจะหาไม่ได้ พี่จะพูดอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะมันสำคัญมาก แล้วสำคัญที่สุดคือการที่น้องหา NS ไม่ได้ ไม่ได้ว่าน้องไม่เก่งนะ คือในห้องสอบมันมีหลายปัจจัยเพียงแต่ว่าพี่จะบอกว่า ถ้าน้องนึกไม่ออกหรือว่าไม่มีไอเดียเลยว่าจะหายังไงในวันสอบอะน้องข้ามไปก่อนอย่าไปเสียเวลาโอเคไหมครับนะซึ่งข้อนี้ไม่ได้ยากเลยครับ เพราะว่ามันมีเลขอยู่กี่เลขครับ มีเลข 9 เลขหรือว่ามีสลากอยู่ 9 ใบนั่นแหละ แต่ว่าหยิบมาพร้อมกันกี่ใบ พร้อมกัน 2 ใบ จบแล้วครับ แปลว่า NS เนี่ยคืออะไรครับ NS คือมีทั้งหมดสลากทั้งหมด 9 ใบ เลือกมา 2 ใบพร้อมกันคำว่าพร้อมกันเนี่ยแน่นอนต้องใช้ n เลือก r อยู่แล้ว หรือว่า NCR อยู่แล้วนะครับ 9 เลือก 2 นั่นเอง นี่คือ NS ก็กลายเป็น 9 คูณ 8 หารด้วย2 factorial นะครับ ใครที่งงว่าอันเนี้ยมาได้ยังไงทำไมบางคนบอกพี่อันเนี้ยสูตรมันเป็น n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact r fact ไม่ใช่เหรอ อย่างเงี้ย ใครที่คุ้นสูตรนี้นะ เดี๋ยวน้องลองไปดูคลิปก่อนๆนี้พี่เฉลยเกี่ยวกับความน่าเป็นก็ได้ พี่จะมีทบทวนให้แล้วนะว่า อันเนี้ยสุดท้ายคืออันนี้นั่นแหละ แต่ว่าพี่ตัดทอนมาแล้วนั่นเองนะครับ ทันไหมเพราะงั้นพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ กลายเป็น9คูณ8ได้ 72 นะ แล้วก็2 fact ได้ 2 ตัดกันได้ 36 น้องก็ได้แล้วว่า อ๋อ NS ข้อนี้เป็น 36 นั่นเองนะครับ ทีนี้ NE ทำยังไงนะ NE ข้อนี้นะ NE คือเหตุการณ์ที่ผลคูณเป็นคู่เนาะ ผลคูณของหมายเลขของสลากเนี่ยเป็นคู่ครับ เป็นเลขคู่ น้องตอบพี่หน่อยครับว่า การที่ผลคูณเป็นคู่เนี่ย มันน่าจะเป็นยังไง เช่น น้องว่า1คูณ2เนี่ยได้2เลขคู่ไหม เลขคู่ถูกไหม เลขคู่ ถ้า2คูณ4ล่ะ ได้8เลขคู่ถูกไหมครับ แต่ถ้า1คูณ3ได้3เลขคี่ถูกป่ะ แสดงว่าที่เป็นเลขคู่อ่ะมี2เคสที่ผลคูณเป็นเลขคู่ ถ้าน้องลองดูดีนะครับ น้องลองตอบพี่หน่อยครับว่าเราน่าจะแยกกรณียังไงดี ใครที่อยากลองคิดก่อน ลองกด stop คลิปตอนนี้ก่อน กดหยุดตอนนี้ได้เลยนะ หรือใครที่อยากฟังเฉลยต่ออ่ะไม่เป็นไรฟังต่อได้ไม่ซีเรียสนะครับคำตอบก็คือนะครับ เราต้องแยกกรณีแบบนี้นะ ถ้าจะหา NE นะครับ กรณีแรกเนี่ยคือเลขคี่นะครับ คูณเลขคู่ เห็นปะกรณีที่2คือเลขคู่คูณเลขคู่ครับ เห็นไหมซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับเรียกว่าหา NE นะครับ กรณีที่1ก็คือเลขคี่นะ เลขคี่คูณเลขคู่ โจทย์ข้อนี้นะครับ มีเลข1ถึง9ใช่ไหมวิธีการน้องจำแนกเลขคี่เลขคู่พี่แนะนำให้น้องเขียนอย่างนี้ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบอะไรอลังการขนาดนั้นเนาะก็คือน้องเขียน 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 8 9 แค่นี้แหละ น้องก็ได้ว่าเลขคี่มี 5 เลข เลขคู่มี 4 เลขเห็นไหมครับ ซึ่งเลขคี่เนี่ยมี 5 เลขใช่ไหมครับ เราเลือกมากี่เลข เลือกมา 1 เลขเนาะ เพราะว่ากรณีที่1อ่ะคือกรณีที่มีเลขคี่1เลข เลขคู่1เลข รวมกันเป็น2เลขเรียบร้อยแล้ว เลขคู่ก็เป็น4เลือก1ครับ เพราะอย่าลืมนะสุดท้ายมันต้องเลือกมา2ใบพร้อมกันนะก็คือเลือกเลขคี่1คู่1อันนี้ได้5คูณ4ได้20ครับ อะไรก็ตามเลือก1ได้ค่านั้นเลยนะเช่น5เลือก1ได้5 4เลือก1ได้4นะครับ กรณีที่2นะครับน้องคือเลขคู่เหมือนกันเองครับเลขคู่เจอเลขคู่ครับ อันนี้ต้องบอกงี้ครับ อันนี้นะ ต้องใช้เป็น4เลือก2เห็นไหมครับ4เลือก2คือ4คูณ3แล้วก็ส่วนด้วย2แฟก12ส่วน2ได้6นะครับตรงนี้ได้6เห็นไหม สำคัญมากนะตรงเนี้ยกรณีนะคือกรณีนะครับ1กับ2หมายถึงกรณีที่1กรณีที่2กรณี2น้องหลายคนเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าถ้าเลขคู่คูณเลขคู่เนี่ยกลายเป็น4เลือก1เพราะว่าเลขคู่มี4เลขใช่ไหม4เลือก1ก่อนแล้วก็3เลือก1คือเหมือนเลือกทีละใบอะอย่างเงี้ยมันจะได้12ถูกป่ะได้4คูณ3 12ซึ่งผิดนะครับ ผิดเพราะอะไร อันนี้ผิดเพราะว่า โจทย์บอกว่าให้หยิบพร้อมกันโอเคป่ะคือโจทย์บอกต้องหยิบ2ใบพร้อมกัน คำว่าหยิบพร้อมกัน2ใบหรือ2ใบพร้อมกันเนี่ยความหมายคือสมมุติน้องหยิบได้เลข2กับ4กับอีกคนบอกว่าหยิบพร้อมกันนะหยิบพร้อมกันเหมือนกันได้4กับ2 2อันนี้ถือว่าเหมือนกันนะครับถ้าเราหยิบพร้อมกันให้น้องจินตนาการว่าสมมุติน้องหยิบปากกาสีน้ำเงินกับแดงพร้อมกันนะกับเพื่อนน้องอีกคนบอกว่าหยิบพร้อมกันเหมือนกันแต่ได้แดงกับน้ำเงิน เหมือนกันไหมครับเหมือนกันนะคือสุดท้ายผลลัพธ์สุดท้ายคือเรามีแค่น้ำเงินกับแดง2อันอยู่ในมือเหมือนกันผลลัพธ์สุดท้ายเหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยถ้ามันหยิบพร้อมกันต้องใช้ n เลือก r นะครับแต่ที่กรณีที่1เนี่ยที่พี่ต้องคิดแยกอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันแยกเลขคู่เลขคี่นะครับก็เลยใช้แยกทีละอันแต่กรณีที่2ถ้าเลขคู่ล้วนๆเนี่ยก็คือเลือกทีเดียวเลยเพราะว่าหยิบพร้อมกัน2ใบ สรุปก็คือกรณีที่2ต้องได้6นะครับไม่ใช่ได้12นะโอเคไหมครับ ทีนี้จบแล้วครับมี2กรณีแสดงว่า NE คืออะไรครับเอามาทำรายการบวกหรือคูณบวกหรือคูณถ้าแยกกรณีแล้วแต่ละกรณีจบในตัวก็เอามาบวกกันถูกไหมครับใช้กฎการบวกนะ NE ก็เลยกลายเป็น20บวก6ครับได้26เห็นไหมเพราะงั้นเนี่ย ผลคูณความน่าเป็นที่ผลคูณเป็นเลขคู่อ่ะก็คือ NE คือ26ส่วน36ก็จะกลายเป็น เรียกว่าไงดี ก็เรียกว่าจริงๆจะตัดทอนก็ได้นะตัดทอนก็ได้เป็น13ส่วน18แม่2ตัดได้ ถามว่าสรุปตอบอะไรครับข้อนี้ คือทั้งหมดที่พี่ทำเนี่ยนะคืออะไรครับน้องถ้าน้องสังเกตดูมันคืออันนี้ถูกไหมอันนี้เราหาตัวเนี้ยเพื่อที่เอาไปทำอะไรเพื่อที่เอาไปทำตรงนี้ครับ โอเคไหม เพราะงั้นเนี่ย น้องแทนค่าจบเลยครับก็เรียกว่านะเขียนว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับเดี๋ยวพี่ขอ คือถ้าน้องแทนอันเนี้ยคือขั้นต่อไปใช่ไหมแต่พี่ขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อน คืออันเนี้ยพี่ใช้การหาความน่าเป็นที่ผลคูณเป็นเลขคู่เนี่ยอันนี้คือวิธีที่1เดี๋ยวพี่บอกนี้ก่อนขอเบรกตรงนี้นิดนึง คือทั้งหมดทั้งมวลที่พี่แยกกรณีต่างๆนานาเนี่ยคือวิธีที่1โอเคไหม แต่ว่ามันมีวิธีที่2ด้วยครับน้องก็คืออะไรครับก็คือวิธีที่2นะคือการคิดตรงข้ามเห็นไหมครับ คิดตรงข้ามเดี๋ยวพี่ขอเบรกขอคั่นเวลาตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อให้น้องเรียกว่าได้ความรู้ที่มันเต็มเปี่ยมแล้วก็เห็นแนวทางที่หลากหลายนะครับมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเคตรงนี้ครับ น้องว่าเหตุการณ์ที่อันนี้ผลคูณเป็นเลขคู่นะ เท่ากับ1ลบเหตุการณ์ตรงข้ามครับ ตรงข้ามของเลขคู่เนี่ย ก็คือผลคูณนะครับ ผลคูณนะ ไม่เป็นเลขคู่โอเคไหมตรงข้ามคือใส่ความไม่ไปก่อน ไม่เป็นเลขคู่ หมายความว่าไงครับ แปลไทยเป็นไทยคำว่าผลคูณไม่ใช่เลขคู่ก็คือผลคูณเป็นเลข ผลคูณเป็น เลขคี่นั่นเองเห็นไหมอันนี้ทีละ step นะทีละ step นะครับเลขคี่ ทีนี้ครับ เดี๋ยวพี่แสดงให้น้องเห็นว่าวิธีนี้ มันจะคิดน้อยกว่ายังไงบ้างหรือเร็วกว่ามากน้อยแค่ไหน คำว่าผลคูณเป็นเลขคี่เนี่ยถ้าน้องลองสังเกตนะ มันมีได้แบบเดียวเลยครับคืออันนี้คือเดี๋ยวก่อนเขียน NE ก่อน NE ส่วน NS ก่อนนะครับ โดยที่นะครับอย่าลืมนะ NS คือ36เหมือนเดิมนะครับ NE เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ อันนี้แอบทดก่อนนะ NE เนี่ยคือเกิดจากกรณีเดียวครับถ้าผลคูณให้เป็นเลขคี่นะ NE คือเหตุการณ์ที่ผลคูณนะ ผลคูณเท่ากับเลขคี่ มันมีกรณีเดียวคือเลขคี่คูณเลขคี่ครับ โอเคป่ะน้องดูใหม่นะ อันเนี้ย ถ้าคู่คี่เจอคู่ได้คู่ถูกไหมเลขคู่เจอเลขคู่ก็ยิ่งได้คู่เข้าไปใหญ่เลยแต่ถ้าเลขคี่เจอเลขคี่เนี่ยอันเนี้ยคือเกิดจากเลขคี่คูณเลขคี่เจอเลขคี่ มันจะได้เลขคี่ พูดง่ายๆว่า ถ้าอยากให้ผลคูณเป็นเลขคี่นะ ห้ามมีเลขคู่เลยแม้แต่ตัวเดียวต้องเป็นคี่ล้วนๆเลยเพราะงั้นเนี่ย ตรงเนี้ย NE เลยง่ายเลยครับเลขคี่ล้วนๆนะมีกี่เลข เลขคี่ล้วนๆนะมี5เลขเราเลือกมากี่เลขครับข้อนี้ เลือกมากี่ใบพร้อมกัน2ใบพร้อมกันเพราะงั้นจบแล้วครับ คืออย่างนี้กลายเป็น5เลือก2เลย อย่างที่บอกนะ ห้ามเขียนเป็น5เลือก1คูณ4เลือก1นะอย่างนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะอย่างเงี้ยแสดงว่าเราไม่ได้หยิบพร้อมกัน โจทย์ข้อนี้คือหยิบสลากพร้อมกันเลยต้องใช้เป็น5เลือก2ทีเดียวเลยนะครับซึ่ง5เลือก2คือ5คูณ4ส่วน2แฟกอันนี้น้องตัดทอนเองนะครับได้10เห็นไหมอันนี้เป็นการทดก่อนนะครับปึ๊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 บ ได้ 10 แสดงว่าอะไร ตรงนี้คือ 10 ครับ ถ้าน้องลองทำเศษส่วนเท่ากันเนาะ36ส่วน36ลบกับ10ส่วน36เนี่ย มันก็ได้เป็น26ส่วน36สังเกตว่าเท่ากันไหมครับ เท่ากันแต่ว่าแยกกรณีน้อยกว่า คือจริงๆแยกแค่กรณีเดียวเอง คิดกรณีเดียวเอง จบเลย สรุปคืออะไรครับ สรุปคือพี่ต้องการแสดงให้น้องเห็นว่าผลคูณความน่าเป็นที่ผลคูณสลากเป็นเลขคู่เนี่ยทำได้2แบบและคำตอบคือ13ส่วน18แต่ไม่ใช่คำตอบข้อนี้นะครับ อย่าลืมนะ น้องต้องเอาที่พี่บอกนะ เอา13ส่วน18เนี่ยไปแทนในนี้ครับ ตรงนี้คือ0แล้วช่างมันโอเคไหมอ่ะพี่ขอยกสมการนี้มาต่อเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้ว่านะครับ เท่ากับกลายเป็นอันนี้บวก0เนาะนี่คือ0แล้วนะ ตรงนี้0ไปแล้วนะ ก็กลายเป็นมิว x นะ พี่เขียนมิวเฉยๆนะ180คูณกับ13ส่วน18ข้อนี้เลขสวยมากเลยนะครับ น้องเห็นว่าตัดทอนกันสวยงามตัดได้10ครั้ง10คูณ13ได้130โอเคไหม การที่เป็นบวกเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่า โดยเฉลี่ยนะถ้าเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย โอกาสที่น้องจะได้เงินเฉลี่ยก็คือ130บาท นะครับแต่ว่า อย่าลืมว่าข้อนี้ก่อนจะเล่นมีค่าเข้าเท่าไหร่ค่าเล่นเกม90บาทนะครับเพราะงั้นเนี่ย ถามว่าข้อใดสรุปถูกต้องอันเนี้ยข้อนี้สำคัญมากนะคือโจทย์อะเน้นย้ำเยอะมากในคำว่าอะไร โจทย์เน้นย้ำเยอะมากในคำว่าผู้เล่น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 แสดงว่าอันเนี้ยน้องต้อง assume หรือว่าต้องตั้งสมมติฐานเอาเองว่า โจทย์ถามในมุมผู้เล่น ว่าจะขาดทุนหรือกำไรโอเคป่ะในมุมผู้เล่นนะครับไม่ใช่ในมุมเจ้าของเกมนะเจ้าของซุ้มไม่ใช่นะครับอ่ะทีนี้ครับอย่าลืมนะเราหาค่าคาดหมายมาแล้วครับว่า มันคิดมาได้เป็น130แสดงว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเล่นเกมนี้ไปเรื่อยโอกาสจะได้เงินเฉลี่ยคือ130แต่อย่างที่บอกถ้าถามว่ากำไรเท่าไหร่นะกำไรก็ต้องเอา130เนี่ยไปหักออกจากเหมือนตั๋วค่าเล่นด้วย ก็เลยเป็นบวก40ครับเพราะงั้นเนี่ย คำตอบคือ โดยเฉลี่ยแล้วผู้เล่นนะครับ ได้กำไรครั้งละ40บาทครับอันนี้คือข้อสรุปของเกมนี้โอเคไหมครับต้องตอบข้อนี้ โอเคไหม อย่าลืมนะคำว่าบวก40คือ ผู้เล่นนะครับในมุมผู้เล่นนะในมุมผู้เล่น จะได้กำไรครับได้กำไร ครั้งละนะครับครั้งละ40บาทโอเคไหม ถ้าน้องถามว่าพี่อย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเล่นทุกครั้งเนี่ยผู้เล่นจะได้กำไร40บาททุกครั้งเหรอคำตอบคือไม่ใช่โอเคไหมเพราะว่าค่าคาดหมายมันคือค่าเหมือนอารมณ์เหมือนค่าเฉลี่ยนะครับคือมันบอกได้แค่ภาพระยะยาวๆถ้าน้องเล่นเกมนี้เยอะๆนานๆสักหมื่นรอบแสนรอบอะไรอย่างเงี้ย คำตอบที่ได้หรือว่า กำไรที่น้องจะได้แต่ละครั้งจะเข้าใกล้40บาทเพราะว่ามันต้องมีการหักเรื่องค่าเข้า90บาทเห็นไหมครับนะคือข้อนี้ หลายๆคนตอนอยู่ในห้องสอบเนี่ยจะไปมีข้อสงสัยว่าเอ้ยข้อนี้ ถ้าโจทย์ถามแค่นี้แล้วมันมองในมุมใครเนาะจะมองในมุมแบบผู้เล่นหรือว่ามุมเจ้าของเกมอาจจะแบบถ้ามองในมุมผู้เล่นก็กำไรถูกไหมมองในมุมเจ้าของเกมก็ขาดทุนถูกไหมครับนะเพราะว่าเราเป็นเจ้าของเกมอาจจะแบบยิ่งเล่นเรายิ่งเสียอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าข้อนี้ก็ถือว่าต้องใช้ วิจารณญาณว่าโจทย์พูดถึงผู้เล่นเยอะก็เลยต้องมองในมุมผู้เล่นนะครับและส่วนใหญ่ถ้าตาม common sense นะพี่เชื่อว่าหลายๆคนมองในมุมผู้เล่นเหมือนกัน นะครับเพราะข้อนี้ตอบ choice 2นะครับคือโดยเฉลี่ยแล้วย้ำว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะ ได้กำไรครั้งละ40 บาท คือข้อนี้พี่ว่าถ้า choice มี130อ่ะ มีโอกาสมีน้องหลายคนอาจจะตอบ130เพราะว่าบางทีลืมไปลบ90หรือว่าลืมไปว่าต้องลบค่าบัตรหรือว่าค่าเล่น90 บาทด้วยก็ต้องบอกว่าถ้าตอบ130จะโดนหลอกต้องตอบ40นะครับเพราะเนี้ยต้องบอกว่าบทนี้ถามว่ายากไหมสำหรับพี่นะพี่บอกว่าพี่มองว่าง่ายมากง่ายแบบมากเลยครับนะคือถ้าน้องฝึกฝนโจทย์นะ คือง่ายของพี่อ่ะไม่ได้แปลว่าน้องเรียนจบแล้วไปทำข้อสอบได้นะมันก็ไม่ขนาดนั้นมันก็ต้องเรียนจบแล้วก็ทำโจทย์ประมาณนึงเก็บโจทย์เบสิกให้ได้ทำข้อสอบได้แน่นอนนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้านะครับ